เอาละครับผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผม LEK RB นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป The Battle Brick นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครระดับ rare ทุกตัวในเกมตอนนี้เลยนะฮะอ่านะแล้วก็มาดูกันว่าตัวระดับ rare เนี่ยในเกมนี้จะมีจะเก่งกันขนาดไหนนะผมจะมีตัวอะไรบ้างนะความสามารถอะไรบ้างนะ นี่นะผมก็มีครบแล้วนะสำหรับตัว ตัว rare นะครับนี่ระดับ rare นะครับ super rare นี่เหลืออีกสี่ตัวนะ uber rare นี่เหลืออีกบานเลยนะครับผมแต่ก็อาจจะมารีวิวให้ดูนะฮะโอเคมาเรามาเริ่มกันที่ตัว rare ก่อนเลยนะครับผม ว่ามีตัวไหนเก่งกันบ้างตัวไหนน่าใช้บ้างนะครับผมก็จะรีวิวในด่านที่สิบนะครับผมดาวแรกนะครับนะด่านที่สิบในดาวแรก แล้วก็รีวิวในโหมด sandbox นะผมเพราะว่ารีวิวง่ายนะผมจบไวโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับ อ่ะโอเคตัวแรกนะผมเราก็จะมารีวิวตัวของนินจานะผมตัวนี้เลยนะฮะร่างแรกเลยนะผมอ่ะทั้งสองร่างนะผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน โอเคร่างแรกของนินจานะผมเรา spawn มาก่อน นะครับ ก็จะมีลักษณะสีขาวนะผมถือถือดาวกระจายนี่นะผมเกือบตายแล้วโดนยิงเกือบตาย นะครับแล้วก็ปาดาวกระจายออกไปสามนัด เออแล้วอุ้ยเร็วนะครับตีเร็วด้วยนะ เสียงตายทุเรศมาก นะครับผม อ่ะเรา setting ได้นี่ เอ่อ kill enemy battle อ๋อโอเค นี่นะผมจะเป็นการปาดาวกระจายออกไปสามดอก แล้วเราก็ตายอีกแล้วนะผม โอเคนะครับเราก็มาดูร่างต่อไปนะครับจะกลายเป็น Assassin Battler นะครับชุดดำนี่เปลี่ยนเป็นชุดดำแล้วก็ถือ เขาเรียกอีกแบบหนึ่งว่าคู่ในเออถือคู่ในนะครับผมนี่ ปาปุ๊บเนี่ยก็จะปานะผมทะลุด้วยนะดู เกียนนะครับผมเอาไว้เอาไว้ล้วงแนวหลังได้นะครับ แต่ตายง่ายไปหน่อยนะครับผม โอเคแล้วก็สปามาเยอะๆเลยโอ้ยนี่นะผมดำมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ปลาข้างหน้าโดนข้างหลังนะผมโคตรเกรียนอ่ะไอตัวที่สร้างกำแพงก็ไม่ทันได้สร้างนะผมตายก่อน โอ้โหแต่พอมันโดนไอ้นี่ตายตายง่ายเลยนะครับนี่ นะผมสำหรับนินจาก็มีประมาณนี้ เพื่อนๆคิดว่าเก่งไหมนะผมก็ลองตัดสินใจกันดูสำหรับผมคิดว่าได้อยู่นะสำหรับตัวที่ปาทะลุนะผมแต่ระยะมันสั้นไปหน่อยนะ โอเคตัวต่อไปจะเป็น healer นะผมแล้วก็ spawn นินจาไป แล้วเราก็ spawn healer นะผม healer ตัวนี้จะเป็น healer ร่างแรกจะเป็นการปาขวดนะผมเพื่อ heal อ่า cooldown ก็ค่อนข้างอ่าค่อนข้างเร็วนะครับแต่ พอดีว่า พวกที่ผม spawn มาเนี่ยมันเป็นร่างแรกนะผมอ่ามันเป็นเวลแรกนะเลือดมันก็เลยน้อยนะผม โอเคพอตัว heal ไม่มี heal นะผมมันก็จะตายมันไม่มี คือมัน heal ตัวเองไม่ได้นะผมมัน heal พวกเดียวกันไม่ได้นี่ เดี๋ยวผมก็จะสร้างความอมตะไม่รู้จะอมตะจริงหรือเปล่านะ นี่นะผม ฮิวแบบอมตะนี่นี่นะผมมาแล้วมาแล้วฮิวฮิวรัวๆฮิวรัวๆนี่คือถ้าไม่ถ้าไม่ยิงด้วย ulti นะผมก็จะไม่ตายนะผม นี่ นะ โอ้ยปาระเบิดมานี่นะผมยิงด้วย ulti บอสมียิง sniper อยู่ เหลือตัวหนึ่งนะผมฮิวแบบโอ้โหฮิวอมตะนะผม ตายปะเนี่ย โอ้น่าจะจบเกมได้แล้วนะผมงี้ โอเคนะฮะตัวต่อไปนะก็จะเป็นหมอร่างสองนะครับ อ่าแล้วก็ตัว จริงต้องมีตัวยืนให้เขานะเดี๋ยวผมจะ spawn ตัวนี้ไปก่อนนะผมโบรแบทเลอร์ อันนี้เป็นร่างแรกนะผมจะเป็นตัว ปลาพิษนะผมแล้วหมอก็หมอร่างนี้ก็จะฮิวฮิวเป็นหมูนะนะ นี่นะผมปุ๊บ แต่หมอ อ้าวชิบหายแล้วหมอยืนล้ำ <laughs> หมอยืนล้ำก็โดนซัดไปเลย โอ้โหแล้วเบาเบานะผมพิษนะ อืมหมอยืนล้ำนะผมเรียบร้อย อ่ะเราเอาหมอร่างสองสปาวไปใหม่นะผมนี่นะผมแต่ cooldown จะ cooldown จะนานขึ้นนะ นะเอาไปอีกตัวหนึ่ง นี่ cooldown cooldown นานขึ้นจริงนะผม เออตายแล้ว เนี่ยพอมันไม่มีตัวตัวตัวค้ำให้มันก็สู้ยากนะผม โอเคสู้ค่อนข้างยากเลยรีวิวค่อนข้างจะลำบากนะครับผม โอเคตัวพิษไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ร่างพิษนะผมตัวพิษก็จะปาพิษนะครับแต่มันเบามา เราดูพิษร่างสองกันเลยดีกว่านะผมพิษร่างสองเนี่ยก็จะ ระยะสั้นแต่ว่าจะเป็นการพ่นอ้วกนี่นะผมจะเป็นการกินน้ำพิษแล้วก็อ้วกออกมา ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำพิษหรือเปล่าแต่มันเป็นอ้วกนะพ่นอ้วก เอาตายง่ายเถอะโอ้โหพ่นอ้วกนะครับนี่ดื่มแล้วก็พ่นโอ้ยังไม่ทันได้ <laughs> ยังไม่ทันได้พ่นเลยเอาแล้วเอาเราสปาวร่างแรกไปอีกแล้วนี่เราสปาวร่างสองนะครับผมนี่ ร่างสองก็จะพ่นอ้วกแบบนี้เลยนะครับผม ตายรัวๆตายรัวๆอ่านี่ นะครับประมาณนี้ โอ้ตายง่ายๆเลย ต่อไปโคล่านะผมโคล่าจะ โคล่าทำยังไงจะเป็นยังไงนะผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน โคล่าอ๋อปลาโคล่าไปนะผมแล้วก็ระเบิดอ่า ติดสถานะเหมือนกันนะผมแต่ไม่รู้สถานะอะไรนะน่าจะลดเกราะ นะแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้คือจะปาจะปาโล่ป้องกันคือตัวทหารเราเนี่ยจะถึกขึ้น จะโดน damage จากพวกเนี่ยพวก unit ปืนเนี่ยไอ้นี่น้อยลงนะผม โอเคเรียบร้อยละตายทีละตัวทีละตัวเลย เรามาดู นี่ร่างสองกันนะผม แล้วก็ตัวนี้ร่างสองนะผม แล้วก็ อ่ะสองนะมีตะลุงกับตัวนี้ ไอ้ตัวนี้คล้ายๆตัวพิษเลยนะผมจะเป็นการพ่นเหมือนกันแต่เป็นการพ่นโคล่าไปนะครับ ตัวลุงตัวลุงของเราก็จะกลายเป็นหินนะ ใช่ไหมเนี่ยลุงร่างสองของเราจะกลายเป็นหินนะดื่มแล้วกลายเป็นหินแล้วก็จะเนี่ยนะผมกลายเป็นโล่ป้องกันให้เรา การรีวิวมันอาจจะมั่วซั่วตัวเหลวนะครับ <laughs> เพราะว่ามันไอ้นี่นะเออ ไปแล้วก็สปาตัวนี้ไปนะผมตัวนี้จะเป็นโกอาล่าอันนี้เป็นโคล่านี่เป็นโกอาล่า โกอาล่านี่ทำไงนะปลาไปแล้วก็ อ๋อกระเด้งนะผมตัวนี้ปลากระเด้งนะ โอเคแล้วเราก็ปลาไปปุ๊บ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 นะผม ตายง่ายทั้งนั้นเลยเนี่ยแล้วสปาไปเยอะๆหน่อย นี่ครับกระเด้งกระเด้งรัวๆโอเคเรามาดูร่างสองกันนะผมอ่ะตัวนี้ anti ซอมบี้ด้วยนะผมมันมีตัวแต่ละตัว anti แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะผม เรามาดูร่างสองของตัวนี้กันดีกว่า โอเคนะครับเหมือนกันนะครับพ่นเหมือนกันเลย โอ้ ผมว่าเยอะแล้วไปยิงไปซะหน่อยไป นะครับเยอะแล้วนะผมเยอะเยอะเกินไปแล้ว ไม่เดินนะเพื่อน เออเดินแล้วนะครับผม ไม่น่าถึงตัวนะ พ่นไปพ่นพ่นพ่น นี่นับดื่มแล้วก็อืม กูว่าแล้ว เอาต่อไปเป็นโฮโบโฮโบบัตเลอร์นะผม เป็นตัวไม้ไม้กระบองโอ้โหแล้วตาย ไปไปไปเสกไปเยอะๆหน่อย ทำไมมันเลื่อนห้าสิบเองอะ มันเลื่อนห้าสิบทุกตัวเลยปะเนี่ย ไปไปเยอะๆไปเยอะน่าจะเวลหนึ่งเลยนะผมที่มันเสกมาเนี่ยเวลหนึ่ง เออเออนะผมก็จะใช้ตัวกระบองเนี่ยตีไปนะครับ ส่วนล่างสองก็จะเป็นตัวนี่มีถังขยะนะผมก็คือ ถังขยะโอ้ถังขยะจริงด้วย <laughs> ดูเรียวฝาถังขยะมาไอ้สกปรก นะผมแต่มันกันกระสุนได้ดีนะตัวพวกนี้ นี่ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เราดูสกปรกเลยนะผมมีถังขยะถุงขยะข้างหลังแล้วก็มีฝาถังข้างบนโอ้โหเหมือนเท่อะนะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่เลยนี่นะผมแล้วก็ตัวที่ผมแนะนำนะว่าเก่งเลยนะตัวนี้นะ ก็คือ Boxer Battler นะครับตัว Boxer Battler เนี่ยโคตรเก่งนะอุ้ยเปิดมาเลือดร้อยสิบสองนะครับดู นี่ อ่า นี่ โอ้แล้วมันโดนยิงรัวๆไง นี่นะครับผมที่เก่งจริงคือร่างสองนะครับร่างสองนะ นี่ร่างสองถ้าโดนโจมตีเนี่ยจะเพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็ speed ด้วยนะผมเนี่ยดูนะเนี่ย ถ้าโดนโจมตีนะผมหรือรับ damage เนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็ speed นี่นะผมเกรียนนะ แต่มันแต่รีวิวอย่างนี้มันดูมันดูยากเพราะว่ามันมันเป็นมันเป็นเวลแรกนะผมเนี่ย แต่เลือดจะลดลงจากร่างแรกนะผมแต่ก็ตีเร็วนะ เนี่ยโกงนะ เอาจริงตัวนี้ค่อนข้างโกงมากเลยนะผมในหมู่ตัว rare เนี่ยผมให้โกงสุดนะผม rank S ตัวนี้นะครับดูดิ คือถ้าตีมันก็คือ trigger ความสามารถนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ฆ่าหมดเลย นี่นี่นี่นะผม ไป โอ้จบเลยดีกว่าอย่างนี้นะผมมันน่าจะจบแล้วแหละ ปุ๊บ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 อืม ก็แนะนำสำหรับบ็อกเซอร์นะผมสุ่มนะครับแนะนำให้สุ่มนะตัวบ็อกเซอร์เนี่ย อ่ะไปต่อนะครับผม ตัวบ็อกเซอร์แนะนำให้สุ่มเลยนะ อ่าแล้วก็อัปเกรดให้เป็นเลเวลสิบนะครับนี่ตัวบ็อกเซอร์ตัวนี้บ็อกเซอร์แบลเลอร์ แนะนำให้สุ่ม แล้วก็เปลี่ยนอัพถึงเวลสิบมันจะเปลี่ยนเป็นร่างนี้ได้นะผมแซงเกอร์แชงเกอร์ ตัวต่อไปนะผมจะเป็นตัวนี้ ตัว flashlight นะผมไฟฉายนะ ตัวไฟฉายเนี่ยจะเป็นการ stun นะผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มี damage แต่ว่ามันเบานะครับผม มันจะ stun ตัวที่ เอ่อ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่ามันยังไงนะครับเราไปดูร่างสองกันดีกว่า ร่างสองก็จะเป็น stun หมู่ แต่ก็เป็นตะเกียงนะผมเป็น stun เนี่ยสว่างอยู่โอ้โอ้ อ๋อ damage มัน splash นะผมมันทะลุ damage อ่ะมันทะลุนะแต่ค่อนข้างเบานะ เอาจริงนะผม ค่อนข้างเบาจัดๆเลย อ่ะ นี่นะฮะมัน damage splash แล้วก็ทะลุ น่าจะติดไม่แน่มันไม่เชิง stun แบบนั้นอ่ะผมไม่รู้มัน stun ยังไงนะ แต่มัน slow ไหมอืมไม่น่าใช่แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม ใครรู้ความสามารถมันแล้วก็ตัวนี้ anti black นะครับผมต่อไปตัวที่เก่งรองลงมาจากบ็อกเซอร์ผมให้ตัวนี้เลย Archer นะผม Archer ตัวนี้เป็นยิงกระสุนทะลุนะครับผมโอ้โกงอีกแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยก็ rank S เหมือนกันนะถ้าผมให้เนี่ยนะครับผมแล้วมันไกลมากมันทะลุไกลมากนะผม แล้วตัวธนูเองก็ยืนห่างด้วยนะผมค่อนข้างปลอดภัยนะ นี่ ยิงยิงกำแพงต่อ อ่ะผมให้ตัวนี้ rank S อีกตัวหนึ่งเลยนะครับรองจากบ็อกเซอร์เลย นะครับร่างแรกก็โกงแล้วนะผมไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องอัพเลเวลสิบก็ได้แต่อัพก็ดีนะผมอัพปุ๊บจะกลายเป็น crossbow ซึ่งผมก็ ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากร่างแรกนะอาจจะยิงช้ากว่าด้วยไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยนะครับ อืมตายเรียบร้อย อ๋อระยะไกลกว่าโอ้ นี่ครับผม reload ปุ๊บใช่ยิงช้ากว่านะผมช้ากว่าธนูร่างแรกเยอะมากเลย โอเคนี่แต่ว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้มันทะลุมาถึงนี่นะผมระยะทะลุน่าจะไกลเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อเท่ากันแหละผมว่าเอาเท่ากันนะผมระยะทะลุเข้ากัน ยิงช้ากว่าแต่ยืนไกลกว่า ใช่ไหมนะยืนไกลกว่าใช่ไหม ผมไม่ทันสังเกตนะผมรีวิวนี้อาจจะเละเทะไปหน่อยนะผมแต่ก็นะ เป็นแนวทางนะครับผมผมแนะนำนี่สองตัวนี้ Boxer Battler กับตัว Archer นะผมถ้าตัวไหนดีก็คือสองตัวนี้นะดี นะจริงๆฮิวฮิวฮิวก็ดีนะนินจาก็ดีเหมือนกันนะผมส่วนตัวอื่นนี่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนี่ตัวนี้กากนะครับผมมาดูตัว Flashlight ก็ไม่ค่อยดีดูตัวนี้ดีกว่านี่เฟรน นี่ตัวนี้นะผมก็จะเป็นตัวตีใกล้ที่มีระยะไกลหน่อยนี่จิ้มนะครับ ถึกด้วยนะเลือดเปิดเริ่มมาหกสิบเจ็ดนะครับเริ่มไม่ถึกแล้ว เราไปดูร่างสองกันดีกว่าร่างสองนี่จะเป็นเอ่อ โอ้นี่นะผมลักลบดำทะมึน กัน damage ระยะไกลนี่นี่นะผมพวกลำ damage projectile เนี่ยจะยิงเบานะครับ เห็นไหม อ่ามันจะติดเกาะแต่ยกเว้นปืนของไอ้หมอนั่นนะนะ ตีค่อนข้างช้านะผมตีค่อนข้างช้าเลยอันนี้ดู stat อันนี้มันไม่เห็น stat นะครับ อ่าเพราะว่ารีวิวแบบนี้น่าจะเร็วกว่าถ้าผมไปรีวิวแบบข้างนอกน่าจะ ไม่จบนะครับผม โอเค ตีช้าแล้วก็ค่อนข้างคือเอามาเป็นตัวแท้งได้นะผมแต่เอามาเป็นตัวตัวตีไม่ได้นะตีช้าเกินนะครับตัวนี้สำหรับผมก็ดีในรูปแบบของตัวแท้งนะผมแต่ไม่ค่อยดีสำหรับการจะเอามาโจมตีนะครับ โอเคมา อ๋อตัวนี้มันมีโล่อยู่ใช่มันจะมีเอ่อ โล่ของมันนะครับผม เดี๋ยวผมสปาวตัวนี้ก่อนตัวเจาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ตีไวนะผม อ่า โอ้ย ต้องสปาวมาเยอะๆแล้ว นะครับตัวขุดนะ นักขุดนักขุด นี่ตัวนี้เป็นค่อนตัวค่อนข้างตีไวถ้าเป็นร่างสองนี่จะตีไวมากนะครับผม ดูนะ นี่ร่างสองเดินไวด้วยตีไวด้วยนะผมดูนะ ปุ๊บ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 อ่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เกรียนนะผม โอ้ยตีตีดูนะโอ้ตีรัวมากตีรัวมาก นะครับโอ้อาจจะจบได้เลยเนี่ย ผมว่าจบแล้วแหละนะครับตัวพวกนี้ก็คือเกรียนนะ ตัวนี้ถ้าได้มาก็เล่นได้นะผมเอาไปอัพเวลสิบแล้วก็เป็นร่างสองนะตัวนี้ก็เกรียนเช่นกัน อ่าโอเคจบแล้วแหละผมว่า ไปแล้วก็จบรีบจบ รีบจบรอบนี้นะผมเราจะไม่ได้เริ่มรอบใหม่ โอเคการรีวิวน่าจะสเปะสปะพอสมควรนะผมแต่ไม่เป็นไร นะครับก็ประกอบการตัดสินใจ ของเพื่อนๆนะครับว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดี โอเค มา เรามาเริ่มกันที่ตัวต่อไปนะผมจะเป็นตัวปืน ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะ นี่แต่เลือดน้อยนะผมตัวตัวระยะไกลค่อนข้างจะเลือดน้อยนะครับ แต่ประสิทธิภาพดี ถ้ามีตัวแท้งให้เนี่ยก็คงเกรียนเลยนะครับ ตัวปืนพกเนี่ยผมชอบมาก โอ้โห นี่ก็จะยิงรัวนะครับ มันมีมันมีเปลี่ยน magazine ด้วยไง ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ น่าจะจำผิดแล้วมั้งเนี่ย เออ คือมันโดนปืนระเบิดอ๋อไม่ใช่ มีมีชัก magazine ด้วยนะผม อ่าร่างแรกก็ประมาณนี้ เนี่ยร่างแรกนะผม อืมร่างไม่ทันเห็นอะไรชัดเจนเลยนะผม ขออีกที ขออีกที เดินมาอีกทีนะครับ ยิงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะผม ผมก็จะเปลี่ยนร่าง อ่า แล้วก็เอาร่างสองออกมาเลย ร่างสองนี่จะเป็นปืนสงครามแล้ว นี่สงครามยุคเก่าด้วย นี่ร่างแรกก็ยิงประมาณนี้นะครับ ร่างสองนี่เป็นชุดดำใส่หมวกทหาร แต่อันแรกก็หมวกทหารกันแหละ แต่ว่าเป็นทหาร อุ้ยข้างหลังนะผมร่างสองนะ ร่างสองนี่เป็นปืนกลแล้ว ปืนกลเต็มรูปแบบ และยิงตัวด้วยแรงด้วยนะผม ตุ้ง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 นะครับ นี่ปุ๊บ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 ชักแม็กอ่ะชักแม็กช้าด้วยนะผม ตายอ่ะประมาณนี้สำหรับร่างนี้ก็ถือว่าดีนะผมแต่ก็ไม่ได้ดีมากให้ rank A แล้วกัน นอกนั้นตัวนี้ rank S นะผมเนี่ยโอ้ยเรียงกันเลย rank S นะผมมาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแท้งนะผม นี่เป็นตัวแท้งนะ อ่า ตัวนี้ก็จะมีเกราะเหมือนกันนะผม ก็คือถ้า damage ไม่ถึงเกราะที่ไอหมอนี่มีมันก็จะไม่เข้านะมันจะเข้าแค่หนึ่งใช่ แต่ถ้า damage เกินเกราะมันก็จะเนี่ยได้เข้าเลือดมาเยอะเลยนะผม อ่า คือ damage ของบอสมันจะหักหักล้างกับเกราะมันก็จะเป็นกลายเป็น damage ที่เข้าเข้าเลือดนะครับ ก็ถือว่าถึกอยู่นะตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวแท้งนะผม anti red ด้วยนะ anti สีแดง เรามาดูร่างสองกันดีกว่า ร่างสองนี่จะเป็นนี่ร่างดำนะครับ ร่างดำแล้วก็ถึกขึ้นถึกขึ้นถึกขึ้นกว่าเดิมนะ เกราะมันจะเยอะ เนี่ยนะผม นี่โดนโดนบอสได้หลายนัดกว่าเดิม อาจจะมองไม่ค่อยชัดแหละ เพราะว่าผมมันไม่ได้ให้ดู stat นะผมมันไม่ให้ดู stat ในโหมด sandbox หรือมันเปิดมันหรือมันดูได้แต่ผมผมก็ไม่แน่ใจนะโอเคปึ๊บอ่ะแล้วก็มาดูตัว Battler Battler นะครับไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้เบสบอลนะครับมันไม่ได้รีวิวได้ทุกตัวนะนี่นะครับเป็น sandbox ก็จริงมันแต่มันจะรีวิวได้เฉพาะตัวที่ผมมีนะครับก็ Uber ผมก็มีแค่สี่ตัวนี่เอ้ยอ๋อมันมีตี home run ด้วยเหรอเอาตายละมันมีเสียงเนี่ยมันมีเสียงเชียร์ด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวขอเรามันตีสะท้อนได้เหรอตัวนี้ไม่แน่ใจไปแล้วผมก็ตีโอ้ร้องอ้าวว้าวว้าวอยู่นั่นแหละเฮ้ยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวเบสบอลเราไปดูร่างสองกันดีกว่าร่างสองนี่จะกลายเป็นค้อนแล้วนะครับนี่เอ้ยผมยังไม่ยังไม่ได้ใช้เหรอตัวนี้อ๋อ โอ้มันตีช้านะครับ โอ้ตีช้าไปมากเลย ไปนะครับตี โอ้ยโอ้ยตีกระเด็นเลยนี่ ว้าวมันตีกระเด็นเลยนะผมตัวนี้ไม่เคยใช้ ตีโอ้ยตีกระเด็นเลยนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าดีไหมแต่มันตีช้านะ เอาจริงถ้าเป็นถ้าเล่นตัวที่ผมอัพมาแล้วก็คือมันจะไม่ตายง่ายขนาดนี้นี่นะผม ก็คือถ้าตายมันจะกระเด็นนั่นแหละถ้าตีไม่ตายมันก็คงไม่กระเด็นหรอก ต่อไปเป็นตัวนี้นะผมสลีปเบลเลอร์ อันนี้แอบ แอบตีเบานะครับผม คือมันรีวิวค่อนข้างยากเลยนะเนี่ย นะครับต่อไปเป็นตัวนี้ ร่างสองของสลีปนะผมจะกลายเป็นไนท์ไนตี้นะผมก็คือการ damage ได้ด้วยนะ ตัวนี้จะอมตะสาม สาม สามฮิตนะครับเนี่ย คือทนทนฮิตได้สามฮิตนะ แล้วจากหลังจากนั้นจะถอดหมวกนะครับผม อ่า ปึ๊บ อันนี้ค่อนข้างดูยากเลยเพราะว่ามัน ยิงไปเออตายสักตัวหนึ่ง เอาอีกแล้ว อ่า อันนี้ตีเป้าหมายเดี่ยวด้วยนะไม่ตีไม่ได้ตีสเปซ อ่านี่ถอดหมวกนะผมก็ตัวที่ถอดหมวกก็คือโดนตีครบสามครั้งแล้วมันจะถอดหมวก อ่าตัวนี้ก็เป็นตัวแทงได้นะครับผมสำหรับสลีปต่อไปคาร์บอยแบลเลอร์ คาร์บอยแบลเลอร์นี่ก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมมันมันมันไม่ได้เกรียนนะ นี่ อ่า ยืน act อะนะครับผมเราปล่อยร่างสองไปเลย นี่ร่างสองจะเป็นร่างดำเหมือนโดนตีแล้วมันจะตีหรือไงไม่รู้ไม่แน่ใจ เนี่ยมันยืน act นะผมไม่รู้ยืน act เพื่ออะไรนะครับต้องโดนตีก่อนหรือไง อ๋อใช่ต้องโดนตีก่อน นะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันทำไปเพื่ออะไรนะครับ ตัวนี้ bad ตัวนี้แย่นะผมสำหรับผม ไอตัวนี้คือแย่เลยนี่ที่เก่งจริงก็คือสามตัวนี้นะผมให้แรง S เลยที่เหลือก็ เพื่อนๆก็ไปจัดการไปไปเที่ยวไปจัด tier กันนะครับผมตัวตินจาผมให้ A นะ ฮิวก็ให้ A นะฮิวก็โกง นี่ตัวนี้โกงสุดเลยนะผม ร่างสองเนี่ย spawn มาทีนี่คือหยุดไม่ได้หยุดไม่อยู่แน่นอน อันนี้เรา spawn ตัวศัตรูได้ด้วยนะเนี่ย นะครับ โอ้ spawn ตัวศัตรูได้ด้วยฮะ ผมเคยเจอตัวไหนผมก็ spawn ได้เนี่ยเออนี่ไงนี่ไงดูดิ เกียร์นะครับผม คือถ้าโดนตีก็คือกลายเป็นอีกตัวหนึ่งที่โคตรโกงเลยนะ แต่ถ้ามันถ้ามันโดนตีไปแล้วแล้วมันหมดนะผมมันมีหมดด้วยนะ ก็คือมันมีระยะเวลาอยู่นะครับไม่ได้แบบเพิ่มความเร็วได้ตลอดนี่ตัวที่เพิ่มไปแล้วก็จะตายไป โอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับรีวิว rare นะครับโคตรมั่วซั่วนะครับผมโคตรไม่รู้เรื่องนะครับแต่ก็มารีวิวให้ดูเป็นยังไงนะผมก็คอมเมนต์ติชมกันได้ว่าเออเป็นยังไงนะผมจะให้ปรับแก้ตรงไหน ก็ประมาณเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้าอยากให้มาทำอะไรในกับเกมนี้นะผมก็บอกกันได้ใต้คอมเมนต์นะจ้าไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าไปแล้วจ้า